เข้าป่าหาผงซักผ้ายาสระผม สูตรนี้ออร์แกนิก ธรรมชาติล้วนๆ คนโบราณสมัยก่อนใช้ สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในช่องรักษ์อีสาน คลิปนี้ผมสิพามาเบิ่งภูมิปัญญาของคนสมัยก่อนครับ เพิ่นไปเฮ็ดจั่งใดก็บ่รู้ ข้อยรู้ว่าซุมนี้มันสามารถนำมาซักผ้าได้ ผมกับพ่อเข้าป่ามาหาบักหนามแท่งครับ แถวนี้มีหลาย แล้วช่วงนี้ก็เป็นฤดูกาลของมัน กำลังแก่ๆ เหมาะกับการนำไปซักผ้า บ่แม่นซักผ้าอย่างเดียวเด้ครับ สระผมก็ยังได้ แล้วก็ยังมีสรรพคุณทางสมุนไพรอีกพร้อม สิมีต้นใดดีไปกว่านี้อีกบ่ครับ แต่ได้ขึ้นโคกเข้าป่าทั้งที ผมสิบ่พาพี่น้องมาเบิ่งต้นไม้ต้นเดียวดอกครับ ได้บักหนามแท่งมาแล้ว ก็สิพาพี่น้องไปตามหาใบหมี่ครับ เอามาเฮ็ดแชมพูหอมๆ อยู่ในป่าแถวบ้านนะมีหลายคักครับ ย่างเข้ามาใกล้ๆ ก็ได้กลิ่นหอมแล้ว ช่วงนี้มันเป็นหน้าแล้ง ใบบ่งามปานใด แต่ก็พอยังมีให้เก็บอยู่ ใบหมี่นี่มีคนนำไปเฮ็ดแชมพูขายพร้อมเด้ครับ มีคนนำไปเฮ็ดผงใบหมี่พร้อม เด็กน้อยนักเรียน เด็กน้อยนักศึกษาถ้าคิดโครงการบ่ออก ลองเฮ็ดโครงการแชมพูใบหมี่เบิ่งนะครับ พอได้ทุกอย่างมาแล้ว ผมสิพาพี่น้องมาเฮ็ดให้เบิ่งครับ ว่าเฮาสิเปลี่ยนใบหมี่ธรรมดาให้เป็นแชมพูจั่งใด เลยครับ อันดับแรกก็นำมาล้างก่อน เอาฝุ่นออก พอล้างฝุ่นออกแล้วก็ตักน้ำใส่ครับ เพื่อนำไปคั้น คั้นคือใบยานางนี่แหละครับ แม่ผมกับพ่อผมนี่ไปพ้ออยู่ไสบ่ได้เด้ เพิ่นเก็บมาตลอด เพิ่นสิมาหมักๆ ใส่หัวไว้ครับ ประมาณ 10-20 นาที แล้วค่อยล้างออก มันสิหอม ผมนี่สินุ่มสิลื่นไปเลย กลิ่นมันนี่สิหอมแบบธรรมชาติธรรมชาติครับ หอมแบบสบายดัง หอมแบบสดชื่นละมั้ง อธิบายบ่ถูกคือกัน คั้นน้ำเสร็จแล้วก็มาเทใส่หัวครับ แล้วก็ลูบๆ ขยี้ๆ คือเฮาสระผมนี่ล่ะ แล้วก็หมักไว้ประมาณ 10 นาทีค่อยล้างน้ำออก บอกเลยครับ ความรู้สึกมันสิต่างกันกับแชมพูสารเคมีที่เฮาซื้อนำตลาดนำร้านค้านะครับ ต่อไปก็ไปเฮ็ดผงซักผ้าครับ ไปสูบปลามาเสื้อพอเปื้อนก็สิซักผ้าตัวนี้ล่ะ เฮาต้องนำหมากหนามแท่งนะครับ ที่เฮาเก็บมานะ มาทุบๆๆ แล้วก็ใส่ลงไปในน้ำ มันเกิดฟองเองได้ง่ายๆ เลยเด้ครับ เพียงเฮาเทน้ำเข้าไป หรือใช้มือคนน้ำเบาๆ ทุบใส่จัก 10 หน่วยก็ได้น้ำยาซักผ้าแบบนี้แหละครับ ถ้าถามว่ามีกลิ่นบ่ มันก็มีกลิ่นของธรรมชาติหน่อยๆ นะครับ กลิ่นแบบกลิ่นเปลือกไม้นะ แต่บ่แฮงเด้ ส่วนนี้คือฟองที่เฮาตีได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็ใส่เสื้อลงไป ซักๆๆ คือเฮาซักผ้าปกติเลย ซักเสร็จก็ล้างน้ำออก ล้างน้ำปกติเป็นน้ำที่สอง หลังจากนั้นเฮาก็นำไปตากได้เลยครับ มีผู้ใดเคยใช้วิธีนี้แหน่ครับ พิมพ์คอมเมนต์บอกผมแหน่ เบิ่งมาถึงหม่องนี้แล้ว พี่น้องอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปด้วยครับ ผมสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปดีๆ ได้ความรู้แบบนี้มาเสิร์ฟพี่น้องประจำ